สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เปิดพิกัดมูของแอฟ ทักษอร เรื่องรัก น้องปีใหม่ลั่นแม่มีสิ่งนี้ในห้อง นับว่าปังมากจริงๆ ทั้งหน้าที่การงานความรัก เรื่องการจับสลาก อย่างแอฟ ทักษอร จนหลายคนอยากรู้ว่าแม่มูที่ไหนจะขอตามรอยสักหน่อย ล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง มีบางช่วงบางตอนโดยแม่แอฟเผยว่า ตอนนั้นขอพระพิฆเนศขอเรื่องงาน พระพิฆเนศที่โพลีพลัสก็ขอให้ได้งาน ให้ได้สิ่งดีๆ ขอให้อยู่กับโพลีพลัสตลอดไป น้องปีใหม่บอกต่อว่า มามิอะมีสีชมพูอะค่ะ ที่เป็นอันเล็กๆของญี่ปุ่น เรื่องรักจะมีหลากหลายอย่างค่ะ เป็นสีชมพูเล็กๆ อยู่ในห้องนอน ช่วยแม่ยังไงขอไม่บอก เป็นสีชมพูค่ะ แล้วจะมีม้าตรงกลางของญี่ปุ่น เอาไว้ในห้องนอน แม่แอฟเสริมว่า น้องชายซื้อมาให้จากญี่ปุ่น ลูกพี่ลูกน้องเขาซื้อมาฝาก ฝากปีใหม่มาอธิบายเรื่องความรัก ตอนแรกปีใหม่บอกมามีไม่ต้องเอาแล้วเรื่องความรัก เก็บเอาไว้เอง สรุปสุดท้ายเขาให้แม่ ถามน้องปีใหม่ว่า ตอนนี้คุณแม่ไปขออะไรทำให้ตอนนี้ lucky in love น้องปีใหม่บอกว่า อันนี้ต้องถามคุณแม่ทำเอาสาวแอฟรีบปรบมือบอก อันนี้คุณแม่ภูมิใจ น้องปีใหม่บอกต่อว่า คุณแม่สวดมนต์เป็นเวลา 30 นาทีในห้องพระ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ